อาจจะมีบางทีที่น้องดูวุ่นวาย อาจดูคล้ายสนใจไม่เป็น และคงมีบางทีที่ตัวอ้ายก็เห็น น้องว่างเว้นจากการเอาใจ ไม่ค่อยซึ้งค่อยหวาน ก้มหน้าทำแต่งาน ออกอาการบ้างานเกินไป และอาจคงมีบางทีที่น้องลืมสนใจ มอบดอกไม้ในวันสำคัญ อย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้น อ้ายเท่านั้นที่สำคัญ อ้ายคือแรงผลักดันให้น้องนั้นทำลงไป หากดูเย็นชากับเธอ ปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ทำเพื่อสิ่งที่มัน